สวัสดีครับพบกับโจ้นะครับอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เป็นวันพิเศษเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับตัวนี้นะครับจะรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะฮะสีที่เห็นนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวมิ้นท์นะครับบอกเลยว่าสีตัวจริงนี่หล่อมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเขียวมิ้นท์นะครับเนี่ยเป็นสีที่ขายดีนะครับเป็นสียอดฮิตอีกสีหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะสำหรับค่าตัวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ล้านสามเก้าเก้านะครับผมตัวนี้วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลต่อหนึ่งการชาร์จนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับนะฮะสำหรับตัว Long Range ก็ เดือนนี้ก็มีรถพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่รอตัว Long Range อยู่ก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับรอบคันสวยๆสำหรับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับตัวนี้เป็นติดเราติดฟิล์มให้ หกสิบ แปดสิบ นะครับเป็นของโซลาการ์ดนะครับนะฮะฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมมองจากด้านนอกเนี่ยมืดเลยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าโดนถ้าเรามองจากภายในเนี่ยก็จะเคลียร์นะครับนะฮะ ตัวภายในตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับผมนี่เดี๋ยวพามาชมนิดนึงนะครับ นี่ ภายในสวยๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะเรามีสีภายในให้เลือกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสีดำและสีส้มนะครับนะฮะสนใจสีไหนชอบแบบไหน inbox หาโจ้ได้เลยนะนะครับนะฮะตัวนี้เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ สำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าอีกเช่นเคยนะครับนะฮะ ตัวนี้เราเบิกอุปกรณ์ให้กับคุณลูกค้าไปพร้อมกับวันรับรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จ Emergency Charge นะครับหรือเป็นตัว วี ทู แอล นะครับผมเราเบิกให้กับคุณลูกค้าไปใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหานะฮะ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นทุกสีนะครับผมนะ เดี๋ยวพามาดูภายในนิดนึงครับ มาดูฟิล์มมาดูฟิล์ม นี่ จะสังเกตได้ว่านะครับตัว ภายในนะฮะที่เรามองเนี่ยก็จะเคลียร์นะครับเดี๋ยวตากล้องมาดูข้างในนิดนึงนะครับดูภายในรถนะ นี่ ใสแจ๋วนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกของเรานะฮะนี่ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มโซลาร์การ์ด นะครับ โซลาร์การ์ด นี่ เราใส่พรมให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ครับผมนะครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้นะครับในชั่วโมงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความหล่อของเขานะฮะราคาที่ไม่แพงเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญตัวนี้วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับสำหรับแคมเปญนะครับของเดือน มิถุนายนนะครับผมนะฮะตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมที่สำคัญนะครับเราช่วยผ่อนอีก สาม เดือนนะครับผมเดือนละ ห้าพัน นะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้แคมเปญหันมาสุดพิเศษเลยนะครับ ดอกเบี้ยไม่แพงนะฮะ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืม inbox หาโจ้ได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสามสอง สี่เก้าเจ็ด นะครับ หรือจะมาทดลองขับนะฮะเรามีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้า ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น เอส โอ เซเว่น หรือเป็น แอล โอ เซเว่น นะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สนใจอย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ